สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องโลโก้ของ NBA นะครับ ก็ใครหลายคนก็คงอยากจะรู้นะครับว่าโลโก้เป็นยังไงนะครับ ชื่อทีมชื่อว่าอะไร แล้วก็เขาอยู่เมืองอะไรนะครับ เอ่อ เผื่อเป็นไกด์ให้ใครหลายๆคนนะครับ เวลาไปซื้อหมวกเนาะ ก็เอ๊ะโลโก้นี้มัน มันเป็นของทีมอะไรนะครับ บางคนเขาก็ไม่ได้ดู NBA เนาะ แต่อยากจะเออเห็นโลโก้นี้ก็อยากจะรู้นะครับว่ามัน มันชื่อทีมอะไร เมืองอะไรนะครับ วันนี้ก็เลยมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ส่วนอันดับแรกนะครับ มารู้จักตัวย่อกันก่อน NBA นะครับ NBA ย่อมาจาก National Basketball Association นะครับ อันนี้คือชื่อเต็ม NBA นะครับ โอเค เรามาเริ่มดูโลโก้แรกกันเลยนะครับ ทั้งหมดของทีม NBA เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด อ่า สามสิบ ทีมนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ สามสิบ ทีมเนาะ อ่า ทีมแรกนะครับ Atlanta Hawks นะครับ ก็อยู่ในรัฐของจอร์เจียนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็เป็น Boston Celtics นะครับ อยู่รัฐแมสซาชูเซตส์ อันดับสามนะครับ Brooklyn Nets นะครับ ก็อยู่ในรัฐนิวยอร์ก ส่วนทีมที่สี่นะครับ Charlotte Hornets ก็อยู่ใน North Carolina ทีมที่ห้า Chicago Bulls อยู่อิลลินอยส์นะครับ เอ่อ ใครๆหลายคนคิดว่าชิคาโกเป็น เป็นรัฐนะครับ ไม่ใช่นะครับ เขาเป็นเมืองนะครับ อยู่ในอิลลินอยส์นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ที่หก Cleveland Cavaliers นะครับ อยู่รัฐโอไฮโอ ทีมที่เจ็ด Dallas Mavericks นะครับ อยู่รัฐเท็กซัส ทีมที่แปด Denver Nuggets อ่า อยู่โคโลราโดครับ ทีมที่เก้า Detroit Pistons อยู่มิชิแกน ทีมที่สิบ Golden State Warriors อยู่แคลิฟอร์เนีย ทีมที่สิบเอ็ด Houston Rockets อยู่เท็กซัสนะครับ ทีมที่สิบสอง Indiana Pacers อยู่อินเดียนานะครับ ทีมที่สิบสาม Los Angeles Lakers อยู่แคลิฟอร์เนียนะครับ ทีมที่สิบสี่นะครับ Los Angeles Clippers อ่า อยู่แคลิฟอร์เนียเหมือนกันนะครับ ทีมที่สิบห้านะครับ Memphis Grizzlies อ่า อยู่เทนเนสซี ทีมที่สิบหก Miami Heat อยู่ฟลอริดาครับ ทีมที่สิบเจ็ดนะครับ Milwaukee Bucks อยู่วิสคอนซินครับ ทีมที่ สิบแปด มินนิโซตา ทิมเบอร์วูฟ อยู่มินนิโซตานะครับ ทีมที่ สิบเก้า ครับ นิวออร์ลีนส์ พิลิแคน อยู่ลุยเซียนาครับ ทีมที่ ยี่สิบ นิวยอร์กนิกส์ อยู่นิวยอร์กนะครับ ทีมที่ ยี่สิบเอ็ด โอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ อยู่โอคลาโฮมา ทีมที่ ยี่สิบสอง ออร์แลนโดเมจิก อยู่ฟลอริดา ทีมที่ ยี่สิบสาม ฟิลาเดลเฟียเซเว่นซิกเซอร์ อยู่เพนซิลเวเนีย ทีมที่ ยี่สิบสี่ ฟีนิกซ์ซันส์ อยู่อาริโซนา ทีมที่ ยี่สิบห้า พอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ อยู่โอเรกอน ทีมที่ ยี่สิบหก ซานแอนโตนิโอสเปอร์ส อยู่เท็กซัสนะครับ ทีมที่ ยี่สิบเจ็ด ซาคราเมนโตคิง อยู่แคลิฟอร์เนียนะครับ ทีมที่ ยี่สิบแปด โตรอนโตแรปเตอร์ อยู่แคนาดา ทีมนี้เป็นทีมเดียวที่มาจากแคนาดานะครับ นอกนั้นอยู่ในอเมริกาทั้งหมด ทีมที่ ยี่สิบเก้า ยูทาห์แจ๊ส อยู่ยูทาห์นะครับ ส่วนสุดท้าย สามสิบ วอชิงตันวิซาร์ดนะครับ อยู่วอชิงตันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นโลโก้อ่าที่เราจะเห็นอยู่บนหมวกนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักเนาะ วันนี้ก็เลยมาฝากเพื่อนๆกัน ส่วนเดี๋ยวต่อไปผมจะทำในส่วนของเบสบอลนะครับ แล้วก็ เอ็น เอฟ แอล ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันเนาะ ว่าในอเมริกาเนี้ยมันมีโลโก้ทีมพวกเนี้ยอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้จักแล้วเวลาไปซื้อหมวก อ๋อ ฉันชอบทีมนี้ชอบเมืองนี้ บางคนอาจจะชอบโลโก้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นทีมอะไร ก็เนี่ยครับ จะได้รู้ไว้เนาะว่าเฮ้ยโลโก้นี้มันอยู่เมืองนี้ มันอาจจะเป็นเมืองที่เราชอบก็ได้นะครับ โอเค ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ